สวัสดีตอนเย็นครับผมนะฮะ เย็นนี้ผมมาตัดต้นชำช้าหรือว่าต้นใบก้ามปูที่ นะนอนล้มอยู่ในสวนของเพื่อนบ้านนะเอาไปทำเอาไปทำเพอร์มาคัลเจอร์นะขุดหลุมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าไม่มีเลื่อยยนต์ก็ ใช้ฝานตัด การตัดพยายามลงในมุม สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา ตรงนี้ชันหน่อย เคยตัดไม้ตอนเด็กๆแล้วไม่ตัดนานแล้ว อ้าวขาดแล้ว นะครับผม เดี๋ยวจะ แบกไป เอ่อ ใส่หลุมเพอร์มาคัลเจอร์ นะ ดูรอบๆด้านหน่อยว่าไม่มีแมลงป่องเกาะอยู่ <laughs> นะครับผมนะ การยกของหนัก ให้ตั้งตัวตรงแล้วก็ย่อเข่านะครับอย่าก้มอย่าก้มตัวเดี๋ยวเจ็บเอว นะครับผมตอนนี้ผมตั้งตัวตรงแล้ว อ่าก็ เต็มหนักอยู่นะ สวนเพื่อนบ้านนะ อ่าเขาซื้อที่ดินไว้แล้วก็เป็นที่ว่างเปล่า นะ ผมเลยมา เอาต้นไม้ที่เขาตัดทิ้งไว้ไปใช้ประโยชน์นะ รกหน่อยตรงนี้กองฟางกับ กองขี้ไก่นะกระสอบขี้ไก่ตั้งกองไว้ นะ นี่ปลูกผัก ข้างหน้านี่คือหลุมเพอร์มาคัลเจอร์ ที่ผม ขุดไว้นะฮะ จะขุดลึกสักเมตรแต่ว่าไม่ทันได้เมตรหนึ่งนะครับผม หน้านี้หน้าฝนน้ำ น้ำไหลออกมาก็เลยหยุดการขุด เดี๋ยวผมจะเอาไม้ที่เตรียมมาเนี่ยนะ รองก้นหลุม นะครับผมตามด้วยถ่าน ตามด้วยขี้ไก่แกลบ แล้วก็ตามด้วยดิน นะครับผมนะฮะ มีสูตรหลายสูตรนะเปิดดูได้เลยใน YouTube ใน Facebook นะการทำหลุมเพอร์มาคัลเจอร์เพื่อปลูก ผักปลูกผลไม้ นะ เป็นอ่า ผมทดลองทำแล้วนะ ได้ประโยชน์จริงครับผมนะ สวัสดีครับ